สวัสดีค่ะทุกคนโบลิ่งนะคะ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ วันนี้โบจะมาสอนคำศัพท์นะคะ กลับมาปัดฝุ่นเพจกันใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาสอนคำศัพท์ที่ใช้ได้เลยนะคะจำแบบใช้ได้เลยเนาะ เพราะนี่คือคอนเซ็ปต์ของเรานะคะ ก็คือ ถ้าฟังเรียนแล้วก็สามารถไปพูดได้เลยนะคะ โอเค มาเริ่มที่คำแรกนะคะ เราจะรู้ว่าแบบถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะชอบ พูดเล่นกันว่าแบบ yes no okay thank you ใช่ไหมคะ เป็นคำที่เราท่องได้ แล้วก็พูดได้ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ เพราะงั้นเราก็จะมาสอนคำเหล่านี้ในภาษาจีนเหมือนกันที่สามารถจำเราไปใช้ได้เลยนะคะ เริ่มกันที่คำแรกที่เราจะต้องพูดหรือแม้กระทั่งที่แต่ก่อนคือไม่เคยเรียนมาก็ตามนะคะ เป็นคำที่เราอยากจะพูดมากที่สุดนะคะ ก็คือคำว่าไม่รู้นะคะ ไม่รู้ อ่ะ มาเริ่มกันที่ 我不知道我不知道 นะคะ 我แปลว่าฉัน 不แปลว่าไม่知道แปลว่ารู้นะคะ เพราะงั้นรวมกันก็จะเป็น ฉันไม่รู้我不知道นะคะ แล้วถ้าฉันรู้ล่ะนะคะ รู้แล้ว ในภาษาจีนคำว่าแล้วก็คือคำว่า了ใช่ไหมคะ เพราะงั้นรู้แล้วก็จะเป็น我知道了我知道了ก็คือฉันรู้แล้วนะคะ ซึ่งคำว่าแล้วเนี่ย ในภาษาจีนคำว่า了สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แบบว่าถ้าทุกคนคิดอะไรไม่ออกก็ใส่เลเข้าไปก็จะเป็นเหมือนภาษาไทยก็คือคำว่าแล้วนะคะ อ่ะต่อมาประโยคต่อมานะคะ ก็คือคำว่าโอเคใช่ไหมก็คือเหมือนคำว่าหนีเห่าที่แปลว่าสวัสดีใช่ไหมคะคำว่าเห่าเนี่ย ด้วยตัวของเขามันแปลว่าดีนะคะ เพราะงั้นเรามารวมกับคำว่าเตอที่แปลว่าของเห่าเตอก็จะแปลว่าโอเคนะคะ จะไม่แบบว่าดีของไม่ใช่นะ หรือของดี อ่ะก็ไม่ได้นะคะอันนี้จะแปลว่าโอเคก็คือ好的好的นะคะ แล้วถ้าสมมติว่า ดีไหมนะคะ ดีไหมก็จะแปลว่า好吗好吗ในที่นี้คือถามว่าโอเคไหมดีไหมในที่นี้นะคะ แบบ好吗เป็นการถามความคิดเห็นเนาะ ต่อมานะคะคือคำว่าไม่ดีนะคะ ก็ตรงตัวเหมือนเมื่อกี้บอกไป ปู้แปลว่าไม่ รวมกับห่าวที่แปลว่าดีก็จะเป็นผู้ห่าวแปลว่าไม่ดีนะคะ คราวนี้พอเรามา เราจะเคยเรียนคำว่าชื่อใช่ไหมคะชื่อแปลว่าเป็น หรือแปลว่าคือ หรือแปลว่าใช่ได้ด้วยนะคะอ่ะแต่ถ้าบางคนจะบอกว่าใช่แล้วก็เป็นชื่อเหรอใช่ไหมคะพี่โบอ่ะใช่ไหมคะเราชื่อโบเอ่ออันนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นคำว่าชื่อเนี่ย เราจะต้องรวมข้างหลังคือคำว่าเตเป็นชื่อ的ชื่อ的แปลว่าใช่นะคะ แต่ถ้าเราใช้คำว่าชื่อเหรอ มันจะกลายเป็นใช่แล้วแบบ นึกขึ้นได้นะคะ แบบเหมือนคำว่าตุ้ยเหรออันนี้ก็จะความหมายคล้ายๆกันนะก็คือแบบชื่อเหรอเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้มีแบบมีเรื่องอะไรสักอย่างที่ฉันจะมาหาคุณแล้วคราวนี้ฉันก็อ้อนึกออกแล้วชื่อเหรอ刚刚妈妈让我来叫你 อ่ะเมื่อกี้แม่ให้ฉันมาเรียกเธออย่างนี้นะคะ ก็จะใช้แบบนี้เนาะคำว่า是了จะไม่เหมือนคำว่า ใช่แล้วแบบ是的โอเคไหมคะคราวนี้ต่อมาถ้าเราบอกว่ามันไม่ใช่เราก็พูดว่า不是นะคะ不是จะไม่พูดคำว่า不是เพราะในภาษาจีนถ้าสองคำนะคะสองพยางค์เนี่ยเป็นเสียงสี่ทั้งคู่คำที่อยู่ข้างหน้าจะต้องเปลี่ยนเป็นเสียงสอง เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเวลาที่เราอ่านมันจะไม่ได้ขัดนะคะมันจะไม่ได้ฟังแบบ ดูอึดอัดนะคะเช่นคำว่าปู้ชื่อแบบเนี้ยไม่ถูกนะคะต้องพูดว่าปูชื่อปูชื่อนะคะก็จะเป็นปูชื่อแปลว่าไม่ใช่นะคะต่อมาคำที่ทุกคนจะ ได้เอาไปพูดอยู่ตลอดเวลานะคะก็คือคำว่า 懂หรือ不懂นะคะอันนี้ก็น่าจะได้ยินกันบ่อยคือ 我不懂นะคะก็คือฉันไม่รู้แต่ไม่รู้ในที่นี้จะเป็นแบบไม่รู้แบบไม่เข้าใจจะไม่ใช่ไม่รู้แบบ不知道นะคะเช่นว่า我不懂คือฉันไม่เข้าใจฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดหรือ ฉันไม่รู้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะไม่เหมือนคำว่า我不知道不知道ก็คือจะไม่รู้แบบภาษาไทยคือไม่รู้ไม่รู้ว่าฉันไม่รู้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้า不懂เนี่ยคือ อาจจะไม่รู้ลึกมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย我不懂นะนะคะฉันไม่รู้ว่าเธอต้องการจะสื่อความหมายยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็คือใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าความหมายของคำว่า不知道มันจะแปลว่าไม่รู้ในภาษาไทยมากกว่านะคะ แล้วคราวนี้ถ้าเราจะบอกว่าเราเข้าใจแล้วนะคะก็จะแปลว่า懂了ก็จะพูดว่า懂了懂了แบบเข้าใจลึกซึ้งแล้วนะคะแบบเข้าใจที่เธออธิบายแล้วเนี่ย懂了我懂了ฉันเข้าใจแล้วนะคะ โอเค ต่อมา ถ้าเราบอกว่าเราไม่เข้าใจภาษาจีนเราจะพูดได้ว่ายังไงนะคะไม่เข้าใจแบบไม่เข้าใจเราต้องตามท้ายด้วยอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะใช้不懂นะคะเราจะไม่พูดว่าอ่ะเช่นคำว่า我不懂中文ฉันไม่เข้าใจภาษาจีน เราจะไม่พูดว่า我不知道中文แอดแอดอันนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะคะอันนี้คือพูดไม่ได้นะห้ามพูดแบบนี้นะคะ我不知道คือฉันไม่รู้ แล้วไม่สามารถต่อท้ายด้วยอะไรได้แต่ถ้า我不懂ข้างหลังสามารถเติมคำนามหรืออย่างอื่นเข้าไปได้นะคะเช่น我不懂中文ก็คือฉันไม่รู้ภาษาจีน我不懂泰语ฉันไม่รู้ภาษาไทยอย่างนี้นะคะก็คือสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้不懂ยังสามารถเอาไปใช้วางหลังคำกริยาได้ด้วยนะคะเช่น สมมุติว่าฉันฟังไม่เข้าใจเราจะไม่พูดว่า我听不知道อันนี้ก็ไม่ได้นะคะเราจะพูดว่า我听不懂เพราะ听แปลว่าฟังใช่ไหมคะ我听不懂ฉัน ไม่เข้าใจไม่เข้าใจแบบฟังไม่เข้าใจนะคะ ต่อมาคือฉันดูหรือว่าอ่านไม่เข้าใจนะคะ ก็จะเป็น我看不懂我看不懂นะคะ ฉันอ่านไม่ออกนะคะ ก็จะแปลอย่างนี้ ฉันอ่านไม่ออก我看不懂นะคะ ต่อมาอ่านแบบอ่าน นะคะ อ่านแบบอ่านก็คือตูใช่ไหม อันนี้จะไม่เหมือนคำว่าขั้นที่แปลว่าดูนะคะ อันนี้ตูจะเป็นแบบแค่อธิบายหมายถึงคำว่าอ่านหนังสืออย่างนี้นะคะ จะเป็นว่าออกเสียงอ่านออกเสียงนะคะ ก็จะเป็นตูผู้ตก ตูผู้ตก ก็คืออ่านไม่เข้าใจ อ่านไม่ออกอย่างนี้นะคะ แบบไม่เข้าใจว่ามันออกเสียงยังไง จะใช้ว่าตูผู้ตกนะคะ หรือไม่เข้าใจว่าเขาสื่ออะไร ก็คือตูผู้ตก จะต่างกันกับคำว่าขั้นผู้ตกนิดๆนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราไปรวมกันกับเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าผู้ตกแล้วตามด้วยอะไรก็ได้ข้างหลัง เราก็สามารถใช้คำเหล่านี้อธิบายเพิ่มได้นะคะ เช่น我听不懂中文อ่ะประโยคก็จะยาวขึ้นเห็นไหม我听不懂中文ฉันฟังภาษาจีนไม่เข้าใจนะคะ ฟังภาษาจีนไม่ออก ฟังภาษาจีนไม่เข้าใจพูดอย่างนี้นะคะ ต่อมาถ้าเราบอกว่าเราดูแบบอ่านไม่ออกนะคะ แบบอ่านไม่ออก <laughs> ไม่เข้าใจ ก็จะพูดว่า我看不懂中文我看不懂中文อ่ะ หรือเราพูดได้ว่า我读不懂中文นะคะ我读不懂中文ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะไปทบทวน เรามาทบทวนกันอีกทีก่อนเนาะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง พูดไปเยอะมากเลยอะ <laughs> พูดไปเยอะมากเลยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่我不知道ฉันไม่รู้我知道了ฉันรู้แล้ว好的โอเคนะคะ好吗ใช่ไหม โอเคไหม อ่า好吗不好ไม่โอเค ไม่ดีนะคะ ต่อมา是的โอเค ใช่是的不是ไม่ใช่นะคะ是了อ้ออ้อ是了สามารถใช้ได้นะคะ ใช่แล้วอ้อต่อมา我不懂ไม่เข้าใจ我不懂นะคะ懂了อ้อเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว懂了ต่อมา我不懂中文ฉันไม่เข้าใจภาษาจีน我不懂泰语ฉันไม่เข้าใจภาษาไทย 我听不懂 ฉันฟังไม่ออก 我看不懂 ฉันอ่านไม่ออก 我读不懂 ฉันอ่านไม่ออกเหมือนกันนะคะ โอเค เท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเอาไปฝึกนะ แล้วก็ลองฝึกดูนะคะ จำแล้วไปใช้ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ เราไม่เจอกันนานเลย ก็คือเหลียวจีนที่ได้ใจของเราคอนเซ็ปต์ก็คือ谁学谁就会นะคะ ใครเรียนคนนั้นก็เป็นนะคะ谁说谁就会ใครพูดคนนั้นก็เป็นนะคะ โบเชื่อเสมอค่ะว่าใครๆก็เรียนภาษาได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็ประโยคเหล่านี้ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะแนะนำว่าเอ้ยโบพูดเร็วเกินไป หรือบางอย่างโบพูดไม่เข้าใจ หรือมีอะไรที่แบบสงสัยว่าเอ๊ะประโยคนี้มันสามารถพูดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าหนูเคยได้ยินว่าประโยคนี้มันใช้ในสถานการณ์นี้ได้ด้วยเหมือนกันทำไมอะคะอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถมาก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะไว้真的很想大家จะพยายามกลับมาอัปเดตให้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วเจอกัน再见。